คือจะบอกว่า คลิปนั้นไซส์ผมอัดไปแล้วรอบหนึ่งอะนะแล้วก็เปิด คือทำมันเนี้ยเสร็จไปแล้ว ไอไม่ใช้ปืนเนี่ยนะแต่ว่าผมลืมเปิดไมค์ไว้ทุกคนเพราะฉะนั้น ทุกคนอาจจะไม่ได้เห็นหรือว่าถ้าเกิดได้เห็นก็ได้เห็นเป็นแบบปิดไมค์อะนะซึ่งก็เลยมาทำแถมให้อีกรอบนึงไปเลยนี่ คือไม่ใช้ skill ก็คือไม่อัปเกรด skill เลยแม้แต่ครั้งเดียวในเกม อัปเกรดแต่ปืนธรรมดาเท่านั้น ซึ่งพอพูดถึงปืนธรรมดาเนี่ยเราก็จะ น่าจะทำได้แค่ไม่กี่อย่างนะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่เล่นมัน2รอบไปเลย รอบแรกถือว่าแถมให้แบบไม่มีเสียงพูดด้วยนะ แย่ละ ไม่เป็นไรรอบนี้มีเสียงละทุกคน เพราะว่าถ้าถามว่าแล้วทำไมถึงไม่ทำอีกรอบล่ะพี่คำตอบเลยคือ achievement มันไม่ unlock อีกรอบอะดิ เราก็จะทำการ แบน skill ทิ้งไปเลยของสวาท ไม่มีอะไรแล้วประมาณนั้นแหละก็คือแบบachievement ไม่ unlock อีกรอบเพราะฉะนั้น ไอ้ footage ที่ไม่มีเสียงพูดเนี่ยก็อาจจะเอามาให้ทุกคนดูกันเลยนะแบบ ดูสดๆไม่มีเสียงพูดเลยทั้งนั้น ลืมเปิดเสียงได้ยังไงวะ โคตรงง เสียใจเหมือนกันนะเนี่ย ไม่เป็นไร skill แบนนี่เรามีไม่พอมั้งเนี่ย โอเคพูดถึงคลิปที่แล้วเยอะเกินไปละเราพูดถึง main หลักของเราคือคลิปนี้กันบ้างดีกว่าคือ skill เราห้ามอัพเลยนะไม่ว่าจะเป็นของตัวหลักตัวรองผมเลยคิดว่าน่าจะเป็นตัวที่ดีที่สุดก็คืออย่างสวาทเนี้ย น่าจะเป็นตัวที่ดีที่สุดในการแบบว่าเอามาอัปเกรดนะเพราะว่ามันก็ยิงธรรมดาค่อนข้างโหดใช่ป่ะ แล้วเดี๋ยวอีกตัวหนึ่งที่ผมคิดว่าจะเลือกมามันคือแทงนะ ซึ่ง10นาทีอันเนี้ยเราจะไม่สามารถที่จะเลือก medic ได้จริงๆคือเลือกได้แต่ว่า medic มันจะไม่ทำการ heal ให้เรา เพราะฉะนั้นเลือก medic มาไม่มีประโยชน์ โอเคไหม ผมก็น่าจะเลือกมาเป็นตัว damage ที่แบบยิงธรรมดาโหดๆ3ตัว สวาดแทงอีกตัวหนึ่งจริงๆคือยังคิดไม่ออกนะว่าตัวไหนมันยิงดีๆแต่ก็อาจจะเป็นแบบไอ้นี่แหละมั้งนะ ไอตัว engineer combo เดิม3ตัวในตำนาน หรือไม่ก็อาจจะเอาเป็นตัวนักนูเพราะว่านักนูมันบวก ไอ้นี่ใช่ป่ะ เอาเป็นไง ability damage เอา weapon fire rate จะบอกว่าไอตัวนักนูมันก็เป็นหนึ่งในตัวที่ไอ้นี่เหมือนกันนะ มันมี passive ในการบวก critical ให้เราอะ หมายถึง passive ของตัวละครเลยนะไม่ใช่แบบว่าอัพ skill แล้วบวก เพราะฉะนั้นก็ น่าจะดีอยู่ เราอัพไปอันนี้โอเค แล้วเราก็มาเก็บ อันนี้มาแล้วก็ reroll หาแท้ง โอเค ไม่ได้เห็น combo 2ตัวนี้มาด้วยกันซะนานเลย แท้งสวาดเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะทำเหมือนกันเนาะก็คือทำการแบน skill ของแท้งทิ้งไปเลย เพื่อที่จะไม่อัพมันเนาะ เราก็จะได้เจอแต่ skill ยิงปืนธรรมดาด้วย เพราะว่าอย่างนี้ทุกคนความยากมันคือการที่ถ้าเกิดเราอัพยิงธรรมดาไม่ได้อะอย่าลืมนะว่าเกมนี้มันบังคับเราอัพ skill เว้ย ถ้าเกิดเราอัพยิงธรรมดาไม่ได้อะมันจะถูกเราบังคับ เราจะถูกบังคับ ให้ไปอัพไอ้พวก skill พวกนี้แทนเว้ยทุกคน นั่นคือปัญหาของเราเลยนะ คือพอเมื่อถึงนะจุดๆหนึ่งอะ เราอาจจะไม่สามารถที่จะไอ้นี่ได้ละไม่สามารถที่จะเก็บการอัพ skill เพิ่ม เพราะฉะนั้นเราอาจจะใช้แค่มากสุดแค่2ตัวตรงเนี้ยในการเล่น ไม่สามารถจะเก็บมากกว่า2ตัวได้แล้วอะไรเงี้ยนะ เพราะไม่งั้นมันจะมีอย่างอื่นมาด้วยอันนี้คือเหลือ3อันใช่ป่ะก็คือเหลืออันเนี้ยแล้วก็อันนี้แล้วก็ปืนเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราอัพปืนอันนี้เต็มอันตรงเนี้ยมันจะกลายเป็นเงินนึกออกไหมทุกคนมันจะกลายเป็นเงินหรือไม่ก็เลือด แล้วมันจะทำให้เราอยู่ได้อะไม่งั้นเราจะต้องไปกดอัพ skill เท่านั้น แล้วไอ achievement อันนี้มันจะแตกนะ เราก็ต้องอัพของเอาไว้ฮิวเนอะอย่างเช่นอันเนี้ยก็ต้องอัพมาหรือเปล่าวะ จริงๆคือมันต้องอัพมาก่อนอ่ะเพราะว่าไม่งั้นตัวเราจะไม่มีฮิวนะเพราะเราไม่มี medic จริงๆ10 นาทีมันไม่ได้ยากมากนะในแบบในด่านแรกสุดของเกมเนี่ย จริงๆค่อนข้างง่ายเลยแหละเราก็จะอัพเลเวลไปเลยเนอะไม่เอาเพื่อนไม่เอาอะไรทั้งนั้นเพิ่มเติม ไม่เชื่อว่าไม่เอาเอาไม่ได้ เอามาแล้วแบบว่ากลายเป็นจะโดนบังคับอัพ skill เอาเพราะว่าแบนเราหมดแล้วนะเราแบนไปได้แค่นั้นแหละมากสุดแต่ว่าเราต้องถ้าเกิดสมมติเก็บไอ้กล่องเหลืองๆอ่ะทุกคนแล้วเราได้แบนเพิ่มมาอีกสักประมาณ6อันน่ะเราจะเลือกตัวเพิ่มได้1ตัวนะแต่ถ้าเกิดไม่ได้6อันเนี่ยเราจะเลือกตัวเพิ่มไม่ได้เลย ประมาณนั้นประมาณนั้นซึ่งตอนนี้ก็4 นาทีผ่านไปละใกล้จะครึ่งทางมากๆแล้วยังคงสบายอยู่ ด้วยความที่เป็นสวัสดกับไอตัวแท้งเนาะ damage ค่อนข้างจะแรง แล้วเราก็ได้เป็น double barrel มาแล้ว ยิง2ดอกบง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  ไม่น่าใช่ปัญหาสำหรับเราในตอนนี้เลย ในการ defend ตัวเอง ภายในแบบว่า5นาที10นาที หรือเปล่าว่าหรือ10นาทีมันจะมีอะไรขึ้นมาหรือเปล่า ไม่หรอกมั้งทุกคนไม่น่าตายง่ายๆแล้วก็รู้สึกมาตั้งแต่หลายๆคลิปที่แล้วแล้วล่ะว่าไอ้เลือดเนี่ยเมื่อก่อนอ่ะมันหายนะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่หายแล้ว มันจะถูกวางทิ้งไว้ที่พื้นตราบนั้นเท่านั้น เพราะฉะนั้นเราก็น่าจะไม่ตายกันง่ายๆเราจะ reroll หาของที่มันดีนี่อันนี้คือดีมาก เอฟเฟกต์โคตรขี้โกง เมื่อเราอัพ talent ปุ๊บตัวละครเราก็จะไอ้นี่ด้วย ตัวละครเราก็จะอัพด้วย ขี้โกง so much นะ โอเค อัพไปนี่ไปอัพปืนธรรมดาไป ซึ่ง คิดว่าน่าจะอัพยิงธรรมดาของ ไอตัวชื่ออะไรนะ ไอตัวแท้งเนี่ยให้ขึ้นมาเป็น missile หรอมั้งเพราะ missile มันเป็นยิงหมู่อะ ตอนนี้เราจะเป็น damage เดี่ยวใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเลือกมาเป็นปืนกลอีกอย่างก็จะเป็น damage เดี่ยวอีกตัวหนึ่งซึ่งอาจจะไม่ค่อยดี เราเอา damage หมู่มาบ้างน่าจะดีกว่า คิดว่านะ ครึ่งทางละ สบายๆป่าวะทุกคน สบายๆอยู่คิดว่านะ โอเค บอสตัวแรกมาอันนี้เราไม่เหมือนกับตาที่แล้วเนาะตาที่แล้วที่เป็นคลิปที่แล้วอ่ะผมเจอตัวแรกเป็นบอสแบบบอสกระจอกกระจอกธรรมดา นั่นสิคำถามคือไหนดีวะ เอานี้นั่นไป missile แหละอย่างน้อยได้ skill แบบยิงหมู่หมู่มาก็น่าจะดีกว่าเป็นยิงเดี่ยวหมดเลยทุกตัวนะ คิดว่านะคิดว่า เก็บอันนี้มา movement speed จริงๆอยากได้เป็นไอ fire rate แล้วก็ damage มากกว่านิดหน่อยนะแต่ว่า movement speed บางทีก็สำคัญจริงๆพอเวลาที่เราไม่สามารถที่จะแทงได้ใช่ไหม ปกติผมก็จะแบบว่าอัพ tank มาเลย มี medic เงี้ยไม่ต้องกลัวเลือดลดมากแต่ว่าอันนี้พอเราไม่มี medic แล้วเราก็สมควรที่จะวิ่งหลบ ไอ้พวกซอมบี้พวกนี้ให้ได้อะโอเคแต่ราบลื่นอยู่ ไม่น่าจะมีอะไร อัพไปเลย ตัวละครเรากำลังจะตันละกำลังจะเก่งสูงสุดละ ที่เราทำได้ อีกแค่1เลเวลเท่านั้น ก็จะเก่งสูงสุด เร็วจัดๆเลย แต่ไม่เป็นไร โอเคตัน สบายสบาย น่าจะผ่านได้แน่ๆนะทุกคนเรายังเลือดเหลือแบบไม่ใช่เลือดเหลือต้องพูดว่าตัวเราเนี่ยยังไม่โดนซอมบี้แบบเข้ามาถึงตัวกันง่ายๆเลยเรายิงนี่คิดเลย400กว่านี่คือแบบ ไม่น่าจะมีใครเข้ามาใกล้ตัวเราได้ โดยง่ายขนาดนั้น โอเค แล้วเราก็ต้องอัพเงินอย่างเดียวเลยนะในช่วงนี้ ซึ่งเงินเนี่ยมันจะมีเรื่องตลกอย่างหนึ่งทุกคนอันนี้ผมคิดได้ในตอนที่เล่นคนเดียวอยู่นะ หรือก็คือจริงๆไม่ได้เล่นคนเดียวหรอกเล่นในไลฟ์ ก็คือไอ้เงินเนี่ยมันอัพปุ๊บเราจะได้แต้มมาอัพ skill ธรรมดาของเราใช่ป่ะซึ่ง skill ธรรมดาของเราตอนนี้เราจะอัพเราได้เงินเว้ยทุกคน ซึ่งก็แปลว่าไอ้แต้มตรงนี้เราจะสามารถใช้วนไปวนมาได้นะ คืออัพปุ๊บ ได้เงินใช่ไหม แล้วพอได้เงินปุ๊บก็กลับมาอัพไอ้นี่อีกทีหนึ่งแล้วพออัพอันนี้ก็จะกลับมาได้เลเวลอีกทีหนึ่งแล้วก็กลับไปอัพได้เงินอีกทีหนึ่ง เฮ้ย นี่มันคือ loop การอัพแบบได้เงินไม่จำกัดเลย งงๆเหมือนกัน แต่ว่าก็ถือว่าได้อยู่ เนี่ยแล้วก็อัพไปแล้วก็เอาเงินมา ใช่ไหมแล้วเราก็จะได้เงิน แล้วเราก็จะได้มาอัพอันนี้แล้วพออัพอันนี้ตันมันก็จะกลับมาได้เลเวลอีกทีหนึ่ง เฮ้ย วิธีการปั๊ม talent นะทุกคนนี่คือวิธีที่ดีมาก ซึ่งถึงจะพูดอย่างนั้นไปแต่ตัวผมเองก็ยัง talent ไม่ตันนะ บางทีก็มีขี้เกียจเล่นกันบ้าง โอเคอีกแค่ประมาณนาทีครึ่งเนาะเราจะผ่าน achievement ใช้ยิงอย่างเดียวไม่ใช้ skill ละ ซึ่งก็ง่ายง่ายอยู่เหมือนกันไม่ค่อยต่างจากไอ ใช้ skill อย่างเดียวไม่ใช้ยิงธรรมดา ค่อนข้างจะ easy เลย โอเค อัพอะไรดี weapon fire rate แล้วกันรีเลือดคงไม่ต้องแล้วตอนนี้ ดูจากอาการน่าจะผ่านชัวร์ เอา damage มาเติมน่าจะสวยกว่า มั้ง คือไอ้ fire rate เนี่ยมันช่วยเราได้เยอะเลยนะจริงๆแล้วนะ แล้วก็ damage เนี้ยมันจะเพิ่มในส่วนของตัวไอ้นี่เยอะเนอะตัวแท้ง โอเคหมดน่าจะหมด อีก40กว่าวิจะผ่าน พยายามเก็บเงินแล้วตอนนี้ เอา talent นะอัพ talent เพิ่ม นี่คือเมื่อกี้แบบผมวิ่งฝ่ากลางดงยังไม่มีใครเข้ามาได้แตะตัวเลยคิดดูยิงแรงจัด โอเคได้บวกเงินมาเพิ่ม นิดนึง โอเค เตรียมตัวนับถอยหลังได้เลย 4 3 2 1 0 เรียบร้อย Unlock Achievement ผ่านแล้ว ก็เหมือนกับคลิปที่แล้วเนาะเดี๋ยวผมก็ตัดไปตอนที่ ผมตายให้ดูเลย ว่า Achievement Unlock เป็นยังไง ถ้าเกิดผมตายได้อะนะ เนี่ย นั่นแหละ โอเคในที่สุดเราก็ตายได้นะทุกคน นี่ได้มาแล้วเรียบร้อย no skill unlock achievement ไปอีกอันหนึ่ง นะ อันนี้คือของคลิปที่แล้วเนาะอันนี้ก็คือของคลิปนี้สบาย คลิปหน้าเนี่ยยังไม่นึกไม่ออกเลยว่าจะเอาอะไรดีแต่อาจจะแบบเอาอะไรสักแถวๆนี้มั้ง ผ่านด้วย2คนเอ้ยจริงๆเมื่อกี้เราน่าจะเล่นต่อให้มันผ่านอันนี้ไปว่ะว่ะลืมคิดแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะได้ทำแยกไปอีกคลิปนึงโอเค เพราะฉะนั้นก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรเล่นกับใครก็ติดตามรับชมที่ช่อง Gunpaoder เลยส่วนถ้าเกิดอยากที่จะติดตามการทำ Unlock Achievement ของเราต่อในเกมนี้หรือว่าในเกมอะไรก็ตามนะก็กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเอาไว้พอเวลาที่ผมลงคลิปใหม่หรือว่า live stream ในเรื่องของแบบเนี้ย จะได้เห็นกันครับโอเคสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ